สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องยิงเพลง Channel นะคะ วันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ด มาเลเซียค่ะ แต่นิดเดียวนะคะ ก็เผ็ดเลยค่ะ รอเลยนะคะ
ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงของเรา
อันนี้ไม่เผ็ดนะคะ แต่อันนี้เนี่ยค่ะเผ็ด
เท่าที่ไหวนะลูก
ค่ะ ก็แล้ว เอาไว้ไหนอะค่ะ
มองให้ถ้วยเลยค่ะ ถ้วย
ดูต้องปรุงแล้วก็ดูก่อน ต้องชิมก่อนว่ามัน
น้ำแดงน้ำเปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นน้ำแดงค่ะ แดงค่ะ
เพลงไม่แดงนะฮี
เฮ้ย
มีแตะนิดเดียวเลย
ช้อนยังนี่ค่ะ
มันไม่ขึ้นไปแกไม่ต้องลงมา โอ้แดงแล้ว
คน ให้เข้ากันค่ะ กินน้ำก่อนจะได้ไม่เผ็ด
จริงเหรอ
แล้วกินกันเลย
กลัวมากแค่ไหน ยิงชิมก่อนสิ
ไม่มีช้อน ไว้ก่อน
เปรี้ยวอ่ะ
มีรสชาติไงลูก
ไม่มีรสชาติ
ก็ใส่ไปอีกเสียให้หมดเลย
แสบคอ ไปเอาช้อนมาก่อน
พอแล้วพอแล้ว กลัวมันจืดอ่ะ พี่มันช้อนให้ด้วย เร็วๆช้าอยู่นั่น
ช้อนใหญ่แล้วกันนะ
จืด ใส่ยังไงก็จืด
ใส่ให้มันหมดเลยค่ะ ตามเครื่องปรุงเขาน่ะ
ไม่
อย่าไปซดน้ำ
ถ้าใส่หมดจะทำยังไงเนี่ย
อ่ะ
โอเคแค่นี้น่าจะพอแล้วล่ะ น้ำแดงแบบ กลิ่นเหมือนซุกี้มากเลยนะคะ
น้ำไม่เหมือนซุกี้ค่ะ
ไม่กลิ่น โอเคละ กลัว ไม่กลัวไม่กลัว เรากินกับไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มนี่ ไข่ต้ม ถ้าใส่หมดเนี่ยมันคือดำมากเลยนะคะ
ดำมากมันจะกลายเป็นดำค่ะ
กินแต่เส้นค่ะ ไม่ต้องกินน้ำ มันมีรสชาติยังไงเหมือนซุกี้เหรอ
ลองชิมก่อนนะคะ
ไม่ จืดแล้วก็เผ็ด เส้นมันจืดอ่ะ
ก็หนูไม่ใส่พริกหมดไง
เอา ต้องใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดแล้วจะกินได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ แต่มันเผ็ดแล้วนะ
ใส่ลงไปกินไม่ได้ก็กินข้าว
อ่ะเอาไว้เหลือนิดเดียว
เอาไว้เหลืออีก เผื่อเติม
มันเผ็ดไหมอธิบายดูดิมันเป็นยังไง
มันแบบ
แสบปาก น้ำลายไหล
ทิ้งแบบมันก็เป็นแบบว่าเส้นมันจืดแล้วน้ำมันก็แบบเผ็ด
รสชาติอะไรอีก แม่เขาดูเส้นยังเส้นสีอะไรนะ
สีดำค่ะ
ถ้ากินแบบแห้งมันก็จะแบบเผ็ดมากเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบ
น้ำก็เผ็ดเข้ากันค่ะ
ไม่เผ็ดเลย ยังไม่ได้ชิมเลย
รสชาติจัดจ้านใช่ไหม
โอ้ยมีเปรี้ยวด้วย
พอ
มีเปรี้ยวด้วย
มีอะไรอีก
กินน้ำอย่างเดียว โอเคพอดีแล้ว
มันทอมาลามานไหมล่ะลูก กัดไข่เข้าไปด้วยค่ะกินไข่ด้วยค่ะไข่ต้มด้วยมันเผ็ด พี่พิงอย่ากินแต่น้ำ
ถ้ากินน้ำน้ำก็หมดอีก
มันจะจุกท้องลูก
ปาก
กินเผ็ดเข้าไปใช่ไหมแล้วก็กินไข่ตามเข้าไปแล้วมันก็แบบไม่ค่อยเผ็ดแล้วอ่ะ
ผ่าครึ่งไข่ก่อนลูกผ่าครึ่งไข่ก่อน มันจะหกน้ำปลาน่ะ โอ้โหวางใส่โต๊ะเลยเหรอลูกเอาใส่ถ้วยมันดิลูก
ไม่นะ คงได้คลุกกับ
ให้พ่อเอาทิ้งให้
เอาคลุกกับไข่ต้มใช่ไหมคะ
อะไรคะ
พ่อเอาผงทิ้งให้ลูกหน่อย เปลี่ยนถ้วยไหม
ไม่ไหว
ถ้วยมันมีน้ำมันมีน้ำมัน
มาคุณพ่อตักให้
พ่อกวดน้ำเปล่าหน่อย
เส้นแดงค่ะ
ไหน
มันจะเป็นรส
เราให้มันเย็นก่อน
เป็นพริกเผารสต้มยำ
ไม่ไหว
แล้วเอาผลไม้มาชิม
ใส่น้ำปลาอ่ะ พ่อใส่น้ำปลาอ่ะ
ย่างค่ะ
เอา
อะไรกินสาลี่เนาะ
ค่ะ
หรือว่าแก้วมังกร
สาลี่ ได้เวลากินแล้ว
น้ำปลาออกหน่อย พี่พิงไม่ต้องกินหรอกลูกหยุดกินเถอะ
กินไข่ดิ
กินไข่
กินไม่ได้
เป็นยังไงคะกินไม่ได้
มันไม่ค่อยเผ็ดอะแต่มันร้อนอะ
อ่า
พี่พิงกินเผ็ดไม่ได้
ก็เป็นใส่เยอะกว่านี้
เอาไข่ใส่ด้วย
ทำไมไข่กินจัง
เหลือน้องเพลงคนเดียวนะคะ พิงไม่ไหวค่ะ
น้องเพลงสู้ตายของเผ็ดก็กินได้
เหลือตู้แตก บอกรสชาติ
เป็นไงครับ ซีซาร์ไหม ท่านผู้ชม
กินเผ็ดไปเผ็ดมาไม่ค่อยเผ็ดแล้ว
เมื่อกี้ มันร้อนลูกมันไม่ใช่เผ็ด
ไม่มันร้อนมันไม่เผ็ด
น้ำมันร้อนเฉย
อร่อย ดูจะกินด้วยไหม
กิน
ไม่เป็นไรหนูรักอยู่ในนั้น
ๆสู้ตายครับ
ไข่ตัวเองไข่ตัวเองก็มีน้องดอน
หมดงั้นก็ดี
ยังไงก็ต้องกินอ่ะ มันโคตรอร่อย
น้องดุดน้องดุดน้องดุด โอ้จะกินกับพี่เหรอ ดุด
ดูดชอบไข่ต้ม
ที่จริงแล้วนะคะชื่อว่าดัลล่า
ดอลล่าชอบไข่ต้มนะคะ
ของตัวเองมีไม่กินนะคะ
ก็มันเข้ามาอยู่ในห้องแอร์แล้ว พิงสู้ต่อเหอะ
พิงเอาขวดน้ำออกลูกบังหน้าเลย
พิงไม่สู้
เอา
ไปอ่ะ
เอาจบคลิปก่อนค่ะ น้องไม่ไหวค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ